สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Chinapa2465 นะคะ หรือว่า CrazyTarotT นั่นเอง วันนี้เรามาถึงดวงของคนเกิดวันพฤหัสกันแล้วนะคะ ขอดูสถานการณ์การเงินนะคะ ดวงโดยรวมการเงินนะคะของคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนเมษายนนะคะ 2565 ว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะคะ พอดีป้อมจะเป็นภูมิแพ้นิดนึงนะคะ วันที่ดูดวงไปก็อาจจะมีเสียงสุดสาดสุดสาดนิดนึง ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ การเงินนะคะมองว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมแซม หรือว่ายานพาหนะอะไรเข้ามานะคะ แต่พอผ่านช่วงนี้ไปได้การเงินมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้เราเหมือนได้ฉกฉวยนะคะ จากคนที่นำเงินมาให้หรือว่าช่องทางโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะนำเงินมาให้ตรงนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของการค้าการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจทางไกลหรือต่างชาติพวกนี้ก็เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่การเงินจะมาจากงานด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะ อาจจะทำงานเหนื่อยหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำให้ช่วงของสิ้นเดือนได้รับผลตอบแทนลักษณะนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวดูเรื่องการงานกันนิดนึงนะคะ ว่าสถานการณ์การงานของคนเกิดวันพฤหัส ประจำเดือนเมษายน 2565 สถานการณ์การงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานเป็นช่วงสภาวะที่เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ หรือว่าเพิ่งไม่นานมานี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทั้งเรื่องของรูปแบบการทำงานนะคะ การปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ เรื่องของการจัดการหน้าที่อะไรที่เราเคยทำแล้ว บางทีมันเพิ่มขึ้นมาหรือว่าหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นอะไรเงี้ยลักษณะนี้นะคะ ที่เราต้องจัดการเนาะ หรือบางทีต้องมาอยู่ในส่วนที่มีการโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนของงานอีกตำแหน่งหนึ่งหรือว่าอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แต่มองว่ามันจะส่งผลในเรื่องของการเงินในระยะยาวว่าเป็นช่วงที่สามารถเก็บออมได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่สามารถจะแบ่งสรรปันส่วนมาเก็บออมแล้วก็ โดยรวมแล้วเดือนเมษายนเนี่ย เงินกับงานจะสามารถทำให้เราค่อนข้างเบาขึ้นได้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดคือมาจากการทำงานด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาดูพลังงานของโชคลาภกันบ้างนะคะ ว่าคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนเมษายนนี้ มีโอกาสจะมีโชคลาภบ้างไหมนะคะ สถานการณ์โชคลาภเป็นอย่างไรบ้างนะ ประจำเดือนเมษายนนี้ ของคนเกิดวันพฤหัส ยังมองว่าโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสอาจจะมาในส่วนของเรื่องการทำงานนะคะ อาจจะมีผลตอบแทนอะไรเล็กๆน้อยๆทำให้เราได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจากการเจรจาสื่อสารการติดต่อการค้าลักษณะนี้นะคะที่เข้ามาเนาะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอาจจะยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนในช่วงเดือนเมษายนนะคะ โอเคค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ชาวเกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนเมษายน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Chinapa2465 ด้วยนะคะ หรือว่า CrazyTarotT นะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับป้อมนะคะ ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ